คุณษิทราครับคุณพูดออกมาในรายการที่รับงานมาเนี่ยกับข้อเท็จจริงเนี่ยมันค่อนข้างจะย้อนแย้งกันผู้ชมที่มีสติปัญญาเล็กน้อยท่านผู้ชมฟังแล้วเนี่ยท่านจะรู้เลยว่าพิรุธมีมากมายคุณเชื่อผมอย่างนะความชั่วเนี่ยปิดบังไม่ได้หรอกยังไงก็ตามธรรมคือความจริงอะไรที่เป็นความจริง ย่อมชนะความไม่จริงมาตลอดเวลา คุณษิทราครับผมอดทนมาตั้งนานแล้วถ้าพูดถึงการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมเพื่อชาติบ้านเมืองเนี่ยคุณนี่ขี้ประติ๋วไม่มีคุณไม่เคยต่อสู้เพื่อชาติบ้านเมืองเลยแม้แต่นิดเดียวคุณษิทราเบี้ยบังเกิดร้องเรียนออกคลิปนะออกคลิปกับยายผู้หญิงคนเนี้ยที่รับงานเข้ามาเนี่ยทวงถามปปช.ว่าปปช.เคยมันมีมติ5-1ชี้มูลว่าให้ดำเนินคดี กับพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาเรื่องกรณีจัดซื้อจัดจ้างรถยนต์อัจฉริยะก็ปรากฏว่า 5-1 เนี่ยมีมติว่าผิดแต่อย่าลืมนะฮะข้อมูลที่สำคัญตอนนั้นใครเป็นประธานปปช.ประธานปปช.คือพลตำรวจเอกวัชรพลและวัชรพลก็เป็นคนสนิทคนของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ สุรเชษฐ์หักพานก็เป็นมือเป็นเท้าให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในการเดินสายในปปช.อนุมานได้ว่าทั้งสองคนสนิทสนมกันมากเมื่อชี้ไปแล้ว 5-1 ตามกติกาของปปช.ต้องมีการประชุมกรรมการปปช.ครั้งที่2เผอิญมีกรรมการปปช.ที่เข้ามาใหม่ชื่อท่านภัทรศักดิ์ ท่านทักท้วงว่าจำเลยเขาส่งหนังสือขอความเป็นธรรมร้องเรียนมาไม่ใช่เหรอเอ้าทำไมเราไม่ฟังเขาล่ะเพราะว่าในคำชี้มูลนั้นเป็นคำกล่าวหาจาก เอกสารร้องเรียนของทนายษิทราเบี้ยบังเกิดแล้วมีมูลโดยคณะที่ชี้นั้นประธานหัวหน้าคณะอนุกรรมการคือคุณสุภาปิยจิตติซึ่งผมเคยเล่าให้ฟังแล้วไงว่าคุณสุภากับคุณสุรเชษฐ์ทักสนิทสนมกันมาก ก็แปลว่าคณะกรรมการอนุกรรมการที่พิจารณาจากข้อกล่าวหาอย่างเดียวแต่ไม่ได้พิจารณาถึงข้อโต้แย้งจนในที่สุดแล้วเนี่ยคณะกรรมการปปช.ก็เห็นด้วยว่าถ้าอย่างนั้นเพราะว่าเขาอ่านสำนวนทันทีแล้วเขารู้ทันทีแล้วว่าไม่ได้เอาข้อโต้แย้งเข้ามาประกอบก็บอกให้ทิ้งออกแล้วตั้งคณะกรรมการอีกชุดหนึ่งเพื่อมาพิจารณาว่าที่เขาโต้แย้งมาเนี่ยเอาเข้าสำนวนด้วยและพิจารณาดูซิว่ายังผิดอยู่หรือเปล่า นี่คือข้อเท็จจริงนี่คือความจริงมีหนึ่งเดียวครับคุณษิทราเบี้ยบังเกิดแต่คุณพูดด้านเดียวประเด็นเดียวก็เลยกลายเป็นว่าปปช.นั้นช่วยเหลือปัจจุบันนั้นช่วยเหลือพลตำรวจจักรทิพย์ชัยจินดาแล้วคุณยังฟาดงวงฟาดงาอีกว่าได้ข่าวว่ามีเงินตกมีการวิ่งเต้นปปช.จ่ายเงินก้อนโน้นก้อนนี้คุณษิทราครับผมกำลังรู้อยู่ว่ามีปปช.บางคนเขาเอาเรื่องนี้คุยกันในระหว่างพวกเขาคือเขาจะฟ้องคุณดีไหมข้อหาหมิ่นประมาทนี่ผมเตือนคุณด้วยความหวังดีนะแต่คุณก็คงจะเอาตัวรอดได้ท่านผู้ชมครับนี่คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นผมไม่ได้มามโนเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมพูดได้อย่างเดียวคุณษิทราเบี้ยบังเกิดนั้นไม่มีราคาไปแล้วผมคิดว่าถึงเวลาแล้วที่คุณษิทราเบี้ยบังเกิดอย่าไปอ้างประชาชนอย่าไปอ้างเพื่อความยุติธรรม คุณประกาศไปตรงๆเลยว่าผมมาวิ่งเต้นครั้งนี้ต่อสู้ครั้งนี้เพื่อช่วยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานซึ่งผมสนิทสนมมากแล้วผมก็รู้ว่าคุณกับสุรเชษฐ์หักพานสนิทสนมกันจริงๆมีอยู่ครั้งหนึ่งคุณกำลังจะถอนตัวจากคุณสุรเชษฐ์หักพานคุณเองยังเคยโทรมาปรึกษาผมเลยว่าพี่ผมไม่ยุ่งนะมั้งกับโจ๊กแต่หลังจากนั้นคุณก็กลับไปรับใช้สุรเชษฐ์เหมือนเดิมเป็นไปได้ไหมคุณษิทราคุณสุรเชษฐ์เขากุมความลับอะไรคุณอยู่ที่ทำให้คุณไม่สามารถจะดิ้นออกมาได้คุณษิทราครับผมจะเตือนคุณนะครับเมื่อวันนี้คุณเข้าสู่สมรภูมิแล้วทั้งหอกทั้งธนูทั้งดาบทั้งง้าว จะพุ่งไปที่คุณละข่าวนี้เพราะว่าคุณเสนอหน้ามาแบบนี้ถ้าอย่างนั้นคุณษิทราคุณออกมาชนตรงเลยคุณบอกว่าผมยอมรับว่าผมทำงานให้สุรเชษฐ์หักพานคุณพูดอย่างนี้มาดีกว่า